สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำประวัติของ Ninja Cameraman กันนะครับ Ninja Cameraman ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่43นะครับ เขาเป็นคนที่อยู่ตรงกลางฮะที่มีไม้ดูดซ่วมอันนึงอะฮะ นั่นแหละ เขาเป็นคนแรกฮะที่มีไม้ดูดซ่วมและเขากล้าหาญที่สุดฮะเขาโผล่มาในตอนที่43และเขาก็เริ่มมีบทบาทขึ้นในตอนที่48ฮะ ในตอนแล้วก็ขอบคุณช่องดาฟับบูมนะคะที่ยืมคลิปผมขอยืมคลิปนะ อันนี้ฮะ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่48ฮะนี่ เขาปรากฏตัวมาครั้งแรกใน เขาปรากฏตัวต่อมาในตอนที่48และเขาก็มีบทบาทในการกำจัด พวก Skibidi Toilet ฮะ ซึ่งเขานั้นจะมีความเก่งกาจร่างแรกของเขาเนี่ย ร่างแรกตอนที่เขายังไม่อัปเกรดนั้น ตอนร่างแรกเขายังไม่อัปเกรดนั้นความโหดก็โหดอยู่แล้วฮะ เขามีไม้ดูดซ่วมสองอัน มีความเก่งกาจในการกำจัด Skibidi Toilet นี่ฮะเขากำจัดเรียบได้ กำจัดได้หมดเลยร่างแรกของเขาเนี่ยที่ตอนยังไม่อัปเกรดมีความโหด ประมาณนึงนะฮะมีความโหดมากแต่ไม่สามารถกำจัดพวก Skibidi Toilet ที่มีการอัปเกรดได้ฮะอย่างตัวนี้ ซึ่ง ที่ Chainsaw Man โผล่มาเนี่ยเหมือนเขาจะกำจัด Chainsaw ฮะแต่ Ninja Cameraman ได้หลบ Chainsaw ทำให้เขาก็สามารถรอด Chainsaw Skibidi Toilet ให้ได้ฮะ ตอนต่อมา เขาก็ปรากฏตัวอีกครั้งในตอนที่50ฮะตอนที่ Titan Cameraman อัปเกรดปรากฏตัวขึ้นมาฮะ ตอนนั้นเขาโผล่มาในฉากตอนที่ Skibidi Toilet บุกฮะ ตอนนั้น Ninja Cameraman นั้นได้อยู่กลางดมละทุนฮะนี่ดม Skibidi Toilet ทำให้เรารู้ว่า Ninja Cameraman นั้นมีความกล้าหาญสูง เขาก็เลยอาจจะถูกอัปเกรดจาก Cameraman ก็ได้ฮะ เพราะดูเขามีความกล้าหาญสูงไม่เหมือน Cameraman ตัวอื่นฮะที่วิ่งหนีเขาถือว่าเป็น Cameraman ที่กล้าหาญที่สุดแล้วก็จะเสี่ยงตายทุกเมื่อให้กับ ทุกคนฮะใช่เขาจะเสี่ยงตายให้กับทุกคนที่เขาจะปกป้องจนวันตายฮะ และต่อมาเขาก็ถูกอัปเกรดขึ้น และเขาก็โผล่มาอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่51ซึ่งตอนนี้คือครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นร่างเก่าของเขานี่ฮะ ร่างเก่า ร่างเก่า นี่ฮะนี่ครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นเขาที่เป็นร่างเก่าร่างอังกฤษก็จะโผล่มาในตอนที่52ฮะ ตอนนี้เราได้เห็นว่า Ninja Cameraman นั้นถือว่ามีความกล้าหาญสูงเนื่องจากตอนนี้ฮะ มี Flying Skibidi Toilet มีหลายตัวมากส่วนเขาก็พร้อมสู้เขามีความกล้าหาญสูงฮะต่อมาเขาก็ถูกอัปเกรดในตอนที่52ฮะ ตอนนี้เราได้เห็นตอนที่เขาอัปเกรดฮะ ตอนเขาอัปเกรดเนี่ยเขานั้นมีความโหดมากฮะนี่ เขาอัปเกรดตอนที่52ฮะนี่ แถมเขามากับผู้หญิง Woman ด้วยนะคะ TV Woman นี่ ถือว่าเราได้เห็นว่าเขาอัปเกรดฮะ เนื่องจากตรงนี้ของเขาเนี่ยที่เป็นเหมือนเป็นธรรมดาไม่มีแฝงเนี่ย ตอนนี้กลับมาเรืองแฝงฮะ แถมเขามี jetpack ฮะ jetpack ในการบินกำจัดพวก Skibidi Toilet ตัวที่เป็น Flying กับตัวที่อัปเกรดได้เร็วขึ้นฮะ แถมเขามีความเก่งกาจสูง เขามีความต่อสู้ที่ชำนาญ และมีความกล้าหาญสูงมาก และตอนต่อมาฮะคือตอนที่ ตอนที่ 53ฮะ ตอนที่ 53เนี่ย เป็นตอนที่เขานั้นปรากฏตัวเหมือนกันนะฮะ แต่เขาก็เกือบตายฮะ ดูเนี่ยเขาโผล่มากำจัด Rocket Skibidi Toilet ถือว่าเขาได้มีความเก่งกาจสูงในทางด้านการต่อสู้ เขาน่าจะถูกอัปเกรดไปขั้นเนื่องจากอาวุธของเขาพวกเป็นไม้ดูดซ่วมของคนอื่นเนี่ยเป็นไฟช็อต เขาน่าจะอาวุธของเขาน่าจะถูกอัปเกรดฮะ มาเรามาเริ่มทำประวัตินี่ฮะ เขานั้นมีความกล้าหาญสูงนะฮะ แถมยังเป็นคนที่มีความกล้าหาญเสี่ยงตายไม่กลัวอะไรทั้งนั้นยังเว้นแต่เขาไม่กลัวอะไรเลย ยังไม่กลัวตัวนี้เลยฮะไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวที่เพิ่งโผล่มาฮะนี่ อย่างไอตัวที่มันวาร์ปได้ อย่างตัวนี้ฮะ นี่เขายังไม่กลัวเลยฮะ เหมือนกับว่าอย่างกับว่าเขานั้นเป็นคนที่มีความกล้าหาญสูงไม่แต่เสี่ยงตายทุกเมื่อให้เขานั้นเขาจะปกป้องทุกคนจนวันตายฮะถือว่า Ninja Cameraman นั้นเป็นคนที่มีความกล้าหาญสูงฮะ ใช่มีความกล้าหาญแถมยังมีความเก่งกาจในทางด้านการต่อสู้ฮะเขาเก่งกาจในทางด้านการต่อสู้ ตอนแรกเขาจะเป็นแค่ Cameraman ธรรมดา จนตอนนี้เขากลายเป็น Cameraman ตัวแรกที่โดนอัปเกรดฮะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่